เชิญเลยครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
ดูแล้วเนี่ยนะคะเหินฟ้าพร้อมสุดเลย
หมายถึงว่าพร้อมเตะบอลเหรอครับ
รองเท้าแตะมาเลย
ผมว่าพร้อมเดินตลาดนี่แหละครับมาเลยครับเชิญครับผมนี
เออ เอ๊ะเราต้องลง่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
พร้อมพร้อมครับเอาละครับวันนี้เราจะได้ชมฟุตบอลแมตช์หยุดโลกเลยก็ว่าได้
ขออนุญาตนะคะด้านข้างตรงนี้เราขอพื้นที่พักพักด้วยนิดหนึ่ง
โอเคครับ มาครับ ครับผมเชิญครับ
ตอนนี้ ทั้งสองทีมค่ะ แข็งแข็งแต่แรงไม่มี หล่อไม่มากแต่ลีลาพี่เยอะ
คุณคุณคือคุณคุณเหินฟ้า คุณตีกับเหินฟ้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณคชาและคุณเอิร์ธครับ
อ่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขอไปยืนนิดหนึ่งนะคะด้านนี้
เอาละครับ เดี๋ยวจะมี
กรรมการของเรา อยู่ตรงนี้
กรรมการของเรานี่นำเข้ามาจากอิตาลีนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับปีแอร์ลุจิ
อิตาลีดังขนาดนี้เลย
เป็นเป็นลูกชายของปีแอร์ลุจิคอริน่าครับผม
อ๋อ
เอาละครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าฟุตบอลทั้งสองทีมนี้เนี่ยครับเขาจะมีลีลาพลิ้วไหว
นะคะ
บนผืนสนามหญ้าอย่างไรบ้าง
จ้า
ฟังกติกานะฮะเป่านกหวีดเริ่มพร้อมครับ
กติกา ก่อนรักฟัดเหวี่ยงไม่ต้อง
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมเฮียแล้วครับ
ไปละไปละเฮ้ย
โอ้โหเอาแล้วครับลักษณะเหมือนเด็กได้โอกาสเตะบอลกันนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเหินฟ้าแกล้งเด็ก
เอาแล้วครับเอาเอาแล้วไงครับเอายิงไม่ได้ครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหม เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวจริงๆนะคะ
ไม่มีการเตะมุมหรือว่าลูกทุ่มใดๆทั้งสิ้นครับ โอ้เอาละครับโทษโทษนะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับอันนี้เตะบอลหรือยกผู้ตีกันครับเนี่ยคุณเล่นให้มันเป็นทักษะในการโอ้โหคุณตี
โอ้โห คุณตี
เออคุณตีเอาขามาครับโอ้โหคุณตี super save
คุณตีเตะบอลไกลมากเลยนะคะคุณตี
คุณตีดึงบอลหลบคุณตีดึงบอลหลบคุณตีชาร์จอ้าวโอ้โหออกหลังครับเอาใหม่เอาใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาไปเล่นอะไรกันหลังโกเนี่ย
ออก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  ออกแป๊บนึงครับตามมาครับเปิดมาครับบอลไม่ไปครับเอาละครับ
อ่ะเตะเตะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยิงเบาไม่ยิงครับเอาไหลโอ้โหเอ้ยโดนเบายังครับยังคุณตีสกัดบอลมาได้ล้มครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่เฮ้ย เมื่อกี้ฟุกใช่ไหมคะ
เอาละครับ เมื่อกี้ตั้งใจเป็นลีลาเอาละครับเอาแล้วคุณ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 เอิร์ธคุณเอิร์ธ
อ๋อเมื่อกี้ตั้งใจ คุณเอิร์ธเฮ้ยคุณตีคุณตีตอนนี้อยู่ที่คุณตีค่ะ
คุณตีคุณตี คุณตีคุณตี
ลีลาคุณตีค่ะจะเข้าโกไหม
คุณตีลักษณะเหมือนลักษณะเหมือนคุณตีเข่าไม่ค่อยดีนะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยว คุณตีคะ
ครับผม
ตรงนั้นมันมันมันหลังโกเขาเองนะคะ
เดี๋ยวนะครับ ลองสังเกตดีๆนะครับในสนามทุกคนเหนื่อยกันหมดยกเว้นคุณคชาครับผมยืนสบายอยู่คนเดียวเลยครับคุณคชาคุณไปช่วยเพื่อนมาหน่อยครับ
เดี๋ยว คุณคุณกระชาคุณปล่อยปล่อยประตูไม่ได้เลยนะเนี่ย
แหม คุณ คุณยืนหล่อคนเดียวเลยครับยิงครับโอ้โห
เฮ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้คุณคชาคุณคชาเอาบอลออกมาคุณคชาจะ
ดูลีลาจะจะจะเฮ้ยโอ้โห
เตะบอลเข้าประตูตัวเองเปล่า เอาละโอ้โหล้มครับแหม เอาละครับยังครับยังครับ เอาเตะสกัดออกมา
ดูดูดูลีลาดูลีลาดี
เตะมายิงเปล่า โอ้โห
แหมเรียกได้ว่าเรียกเสียงกรี๊ดได้จริงๆเลยนะคะ
ตอนนี้นะครับแนะนำให้เอาปลาหางนกยูงมาปล่อยครับ รับรองว่าคุณจะมีบ่อเลี้ยงปลาในนี้นะฮะเอาละครับเอาคุณคุณคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธฟ้าเตะไปเฮ้ย
ดูแล้วค่อนข้างเลี้ยงลูกยากเหมือนกัน
ไม่ได้ครับสกัดทิ้งเตะโอ้โหเตะโอ้โหล้มอีกล้มไม่เป็นท่าเลยครับไม่เข้าครับไม่เข้า เออแนะนำแนะนำคุณตีแนะนำคุณตียกโกประตูออกไปเลยดีกว่าครับนะคุณจะยกขนาดนั้นนะฮะ อ่ามามามา
เดี๋ยว
คุณตีคุณตีคุณตีล้มอีกแล้วครับผม
ดูแล้วคุณตีนะคะงานนี้
แหม อย่างนี้ต้องเรียกคุณตี
กลับบ้านไปมีเฮ
อย่างนี้สไตล์คุณตีเขาเรียกว่าหล่อลื่น
หล่อเลิศนะคะ
ลื่นตลอดทั้งเกม
เออ
เอาละครับเอาละครับทางฝั่งนี้บ้างครับไม่เข้าครับโอ้โห
เดี๋ยวคุณเอิร์ธมีลากโคไปด้วยอ่ะดูดิ
คุณเอิร์ธขยับโกนิดนึงครับคุณกระชาคุณกระชามาเป็นป๊อกแน่คุณกระชาดึงออกโอ้โหเอาไงครับ เอาไงครับ เอาเร็ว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  โอ้โห ลักษณะเหมือนน้องคนนี้จะเตะบอลชิงแชมป์โลกนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้กรรมการคุณไม่ทำงานเลยเหรอคะกรรมการ
ขอ ขอโทษทีนะครับตอนนี้ผมเปียกไปหมดแล้วครับเนี่ยไอ้นี่คนหรืออะไรครับ
ขอโทษนะคะนี่เหมือนมาเล่นสงกรานต์อยู่ขอบฟุตบอลนะเนี่ย
เหมือนผมมาเล่นเองไงไม่รู้เอาเร็วคุณตี ความหวังสุดท้ายความหวังสุดท้าย
วันนี้จะเข้าไหมเนี่ยโก
ผมว่ายากครับอ่ะสิบนาทีตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับ
แปด ผ่านไปกี่นาทีแล้วคะกรรมการ
โยนโมงมาครับเร็วครับเร็วครับเร็วเร็ว
อ่ะดูคชาคชา
เร็ว
ดูคชาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เร็วครับ เร็วครับเอาแล้วครับลื่นล้มครับเอาละครับ
โอ้โหดูดูดูคู่แข่ง
โอ้ยโอ้ยลื่นมุมโอ้โหโอ้ล้มครับ ระวังแว่นแตกระวังแว่นแตก ยังไม่เข้า ยังไม่เข้าครับ
วันนี้ตอนนี้ยังไม่มีคะแนนเลยนะคะทั้งสองทีม
น้องแว่นน้องแว่นน้องแว่นล้มครับโทษนะครับไม่มีการเป่าฟาวอะไรเลยเหรอครับเนี่ยคุณควรจะต้องมีเป่าฟาวบ้างนะฮะ
คือกรรมการนี่เอามาจากอิตาลีจริงๆใช่ไหม
เป่าฟาวบ้างมันจะได้เดี๋ยวแป๊บนึงเป่าฟาวหน่อยมันจะได้มีฟรีคิกจะบ้าหรือไงล้มลุกคลุกคลานขนาดนี้ไม่เป่า
เฮ้ย
เร็วครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ฟาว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 ขอมีฟาวบ้างเถอะจะบ้า
มีบ้างมีบ้าง
เล่นบอลนี่ไม่มีฟรีคิกเลยหรือไงครับเนี่ยล้มหัวจะฟาดพื้นตายอยู่แล้ว
ตัวตัวจริงมีมีเปลี่ยนไหม
ครับ อ่าครับตั้งเตะครับตั้งเตะครับเอาใหม่ครับ
ตั้งแต่
ฟาวฟาว
เหลืออีกหกนาทีค่ะตอนนี้ยังไม่มีใครได้คะแนนเลย
เอาละคุณตีคุณตีห่วงบอลครับคุณตีห่วงบอลเอาฟาวครับฟาว
เดี๋ยวกรรมการเล่นบอลเป็นหรือเปล่า
กรรมการครับคุณเป่าฟาวเออเป่าบ้าง
เป่าเลยเออเป่าด้วยเป่าด้วย
อย่าบอกนะอ่ะโอเค ฟรีคิกของคุณกระชาเอาละครับดูลีลาเดวิดเบ็คแฮมเมืองไทย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกระชาครับถอยไกลไปครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับสนามมีอยู่แค่นี้คุณจะถอยไปเซ็นทรัลเวิลด์เลยเหรอครับหนึ่งสองสามเตะเอ้ยเล่นลูกตูดเอ้ยอ่ะทุ่มทุ่มลูกทุ่มครับลูกทุ่มเดี๋ยวโทษนะครับเดี๋ยวขยับนิดนึงครับเดี๋ยวเปียก
พร้อมไหมพร้อม ข้างใน ข้างในไม่เปียกแต่ข้างนอกเปียกหมดแล้วนะคะเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนไม่ได้เตะบอลน่ะ
ยังไง
เหมือนเตะคนนะครับ
กรรมการไม่เรียกก็ไม่เป็นไรเล่นต่อไง
ผมว่าลักษณะกรรมการเนี่ยเหมือนโดนยัดตังมานะฮะ
กรรมการนี่มาจากอิตาลีจริงหรือเปล่า
ผมว่านกหวีดเนี่ยเสียหรือเปล่าครับเนี่ยเอาละครับโยนข้ามไป
เป่าไหมเป่าไหม เป่าเออ แหม่กรรมการไม่ค่อยทำงานเลยช่วงนี้
เป่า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 เตะมุมครับเตะมุมเตะมุมไม่ใช่ฟรีคิกเตะมุม พี่ตีใจเย็นครับพี่ตีอย่าแกล้งน้องครับเตะมุมครับอ่ะแล้วครับคุณคุณเอิร์ธเตะบอลเข้ามา
พี่พี่ตีบอกว่าช่วงนี้เริ่มเริ่มไม่ค่อย
คุณเอิร์ธจะเตะมุมเข้ามาครับเตะเข้ามาแล้วครับโอ้โหล้มหัวทิ่มอีกแล้วอันนี้ไม่ฟาวล์ครับล้มเอง
ไม่ค่อยมีแรง โอ้โห
เอาละครับโอ้โหอ่ะหมดเวลายังครับกรรมการครับเหลือกี่นาทีครับ
ยาค่ะยาเมื่อกี้นี้เหลือหก
เหลืออีกห้านาทีนะ
เหลืออีกห้านาที
ผมว่าคนที่จะเหนื่อยก่อนเนี่ยคือเราสองคนนะ ผมว่าลุ้นมากกว่าคนเตะอีก
เฮ้ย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 
เอาแล้วใกล้แล้ว
เกือบแล้วเกือบ
ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้าครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เข้าไป เร็ว เฮ้ยมา
เร็วดิเร็ว ฟาว
อ๋อฟาวฟาว
เอ้ยเดี๋ยวคุณตีคุณไปคุณไปเตะบอลอัดเขาทำไมครับเนี่ย
ยังไงยังไง
เขาเกี่ยวอะไร โอ้โห
จุดโทษจุดโทษ
เตะ เตะซะตัวกระเด็นเลย
จุดโทษค่ะเตะจุดโทษ
เอาละครับตอนนี้เป็น ตอนนี้เป็นฟรีคิกหน้าประตูนะครับฟังสัญญาณก่อนนกหวีดก่อนนะครับเดี๋ยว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 ฟังสัญญาณก่อนครับ เตะครับฟรีคิกหน้าประตูไม่เข้าครับโอ้โห
โอ้ โอ้เข้าไป
ใจเย็นครับใจเย็นครับอ่ะเข้าไปแล้วเอ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะสำหรับทีมคุณตีนะครับจากลูกฟรีคิกของเด็กชายโซเดมาคอม
น้องน้องอะไรนะคะน้องทานน้องทาน
อะไรนะ อ้าวไม่ได้ชื่อโซเดมาคอมเหรอฮะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะน้องทานนะคะ
เอาเรา ดูว่าเป็นลูกครึ่งเอาละครับตอนนี้เขี่ยบอลเริ่มใหม่กันครับเอาละครับ
เริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้หนึ่งศูนย์แล้วนะคะ ทีมคุณตี
ตอนนี้สคริปต์ผมเปียกไปหมดแล้วครับเนี่ยแฉะหมดแล้วฮะ
อย่าว่าแต่สคริปต์เลยชุดเปียกทั้งตัวเลยค่ะเนี่ย
เปียกก็ไปถึงด้านในแล้วครับอ่า
อะไรคะ
เป่าฟรีคิกครับ
จุดโทษจุดโทษ
จุดเอ้ยจุดโทษเลยเหรอ
ไม่รู้ กรรมการบอกจุดโทษ
อ๋อเตะขาเมื่อกี้เตะขา
อ๋อเตะขาเตะขา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับฟังสัญญาณใครจะเป็นคนเตะครับ อ่ะน้องน้องไทม์เอ้ยน้องอะไรนะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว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 โทษนะครับคุณเตะฟรีคิกหรือ
นี่ เดี๋ยวมีโกสองคนเลยเนี่ย
คุณตีคุณตีออกก่อนครับ เอาละครับ
ไม่ได้
เล็งโมดีๆครับ
ฮะใกล้หมดเวลาแล้วค่ะแม่เฮ้ยโห
ฟังสัญญาณครับโอ้โห ไม่เข้าครับคุณตีคุณเคลียร์บอลออกมาดิโอ้โห
เดี๋ยว
หมดเวลาครึ่งแรกนะฮะเอาละครับพักทั้งหมดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆครับน้ำน้ำอย่าพึ่งนะฮะน้ำไม่ต้องครับ
ตอนนี้
ตอนนี้พักห้านาที
อ่ะทีมคุณตีนะคะ ทีมหล่อไม่มากแต่ลีลาพี่เยอะนำไปหนึ่งคะแน
ฮะ เย
น
้ เอาละครับครึ่งแรกนะครับนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวมาดูครึ่งหลัง
อ่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเปลี่ยนตัวนิดนึง
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งสลับฝั่งกันครับมามาครับ
สลับฝั่ง
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าในครึ่งหลังเนี่ยทีม
เปลี่ยนตัวสำรองด้วย
ทีมคุณกระชาจะแก้ตัวได้หรือเปล่า
ขอเปลี่ยนนะคะทีมทีมคุณตีขอเปลี่ยนหนึ่งคนค่ะอยู่ไหนคะอีกคนหนึ่ง
เป็นไงเป็นไงบ้างครับสนุกไหมฮะ แต่ลักษณะเหมือนเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนจะโดนอัดเท้านะคะ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมันเอาเอาผู้หญิงเข้าไปเล่นบ้างดีกว่านะคุณตี
ทีมทีมนี้ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน
คุณตีคุณเอาผู้หญิงไหม
ใจคะ
เปลี่ยนไหมเป็นเอา
ถอดเลยค่ะถอดเสื้อเลยค่ะ
ลูกทีมคุณเนี่ยมาเป็นผู้หญิงบ้างไหม ไหวไหม
ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหม มีมีมีทีมคุณก็มีผู้หญิงเหมือนกัน
มีมีมี
มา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 
เมื่อกี้นี้ไปไหนคะทีมตัวสำรองค่ะอยู่ไหนคะ ขอเปลี่ยนค่ะทีมคุณตีนะคะตัวสำรองมาเลยค่ะอยู่ไหนเอ่ยผู้หญิงใช่ไหม เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ต้องบอก ต้องบอกได้เลยนะฮะว่าครึ่งหลังเนี่ยทีมคุณกระชาเนี่ยอาจจะต้องเจองานหนักนิดนึง
ค่ะ โทนี่อ่ะมามาใครใครลงน้องเหรออ่ะมาเลย น้องเลยนี่เลยค่ะใส่เสื้อเลยค่ะใส่เสื้อเออเปลี่ยนไหมครับ
เดี๋ยวต้องวางวางแผนครับวางแผนกันใหม่
ขอเปลี่ยนหนึ่งคนครับ ใส่คุณกระชาครับ แข็งแข็งมาเลยเปลี่ยนหนึ่งคน อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนทีมนะคะอ่ะเป็นผู้